อ่ะสวัสดีค่ะ มาต่อมาต่อตามติดชีวิตตูลู นะอยู่กับพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง
เอ๊ะ
มีดำมีดำไม่ต้องมีดำ มีดำเห็นผู้จัดการบ้านอื่นนะคะ โอ้นนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูวัว
เออดูอะไรดูวัวอ๋อตรงนั้นมีวัว
วัว วัวกับตันเพื่อนงาน
อ๋อ
มาดู <laughs> ที่เราก็มีวัวอยู่หรอกเนาะ
อืมมีทุกที่แหละ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทักทายนะคะ ทางช่องพาตูลูช้างคู่ใจไพรขวัญเมืองแล้วก็ช่องพรายหนุ่มเสกช่องช้างแห่งานพรายหนุ่มเสกนะคะแล้วก็ช่องครอบครัวตัวกลม
อีพีสองครับอีพีอีพีสอง
อี พี สองนะคะ อืม วันนี้เรามาในเส้นทางที่ไม่เคยมาไม่เคยเดินนะคะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ชมบ้านเมือง
ทางบ้านเมือง อันอันโชเฟอร์ก็ดูทางด้วยนะครับโชเฟอร์อย่าดูแต่ข้างหลัง เดี๋ยวไปซนรถเขา
เรื่องดูทาง
ยิ่งขับย้อนสอนเขาด้วยนะเนี่ย
อ๋อย้อนสอน ย้อนสอนยังไงเลย
อืมมันไปจอดตรงร่มนู้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้าน
แม่ ย้อนสอนยังไง
นี่แหละย้อนสอน เข้าไปข้างในหน่อยจอดในร่มนั่นน่ะ
นี่นะ
นู่นไปอีกตรงมุมนั่นน่ะ นี่นี่นะ
นี่นะ
เออ จอดไปข้างในไปอีกนู่น อีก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  เออจับไว้ก่อน เดี๋ยวหมูก็มาเป็นแอดมินรอก่อน
อ่าสวัสดีครับ มาดูตูลูครับมาดูตูลู
เดี๋ยวดูตูลูเข้าไป อ่ะไหว้พระครูประกรรมก่อนเพราะว่าตอนนี้ถึงแล้วนะคะ จะถึงศาลพระครูประกรรมแล้วปู่ย่าตายาย วันนี้จะพาตูลูมากราบไหว้นะคะเป็นครั้งแรกเพราะว่าที่ประกรรมบ้านควานพาก็ตูลูไปกราบแล้ว
ครั้งแรกผม
นี้เหลือประกรรมฝั่งคุณปู่ฝั่งควานเล็กนะคะ
อ่า
พาหนุ่มล่างเหอะไปไหน
เอ๊ะลงไปไหน
ผู้จัดการบ้านนั้นยังเยอะด้วยเลยเอง <laughs> ผู้จัดการบ้านโอเล่เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดเอาเราเรากัดเลย
ผู้จัดการบ้านโอเล่เยอะ
อ่าจะมาถึง
อืม ไป
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพระครูประกำของ
ถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระครูประกับ
จำปากุยเราแล้วนะครับนี่
มาลงมาเดี๋ยวค่อยขับเดี๋ยวจะพาตูลู
เนี่ยตาม
เดี๋ยวหมูขับไปตรงนั้นหน้ามั้ง
ใจคุณแม่เป็นพิธีกรรอแป๊บนึง
อืม ตรุดเสียงตดตูลู
จะหาทางใจหายใจลำบาก
<laughs> อาหมูบอกว่าตูลูขี้เกียจหายใจทางปาก <laughs> ตดปรุดเลย เออสาธุเด้อทำให้เท่าเอ้ยเนี่ยจูละเด้อเนี่ยตูลู นู่นนู่นไปแอบตรงนู่นนู่น โอ้โอ้โอ้ชนกัน นู่น นี่ดาม
อามี
มีมี อันนี้ไม่มีใครอยู่เลย
นี่ปวดปวด
ทวดอยู่ไหน โอ้ทวด
ดูดิ คร
ครั
บั
บตูลูมาไหว้
กราบพระครูประกรรมเด้
ไหว้ศาลพระครูประกำเด้อหนูเท่าแม่เท่าเอ้ย
อเนี่ยประกรรมเติมกรรมเออทำยำปลาเจียงห้วยตัวเนี่ย
นู่นปกปักรักษาคุ้มครอง
สมสาเด้อหลวงเท้าตัวเอ้ยหลวงเท้าทรงเอ้ยตรวจมาสุขตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้ว
อืม เออ โอ้ยผู้จัดการไหม
เจียงห้วยจุกกับคุณจะแก้แก้มเด้อเราสมสาเด้อตลอดปลอดภัยเด้อหลวงเท้า
อืม จู้ดุ้งตัวฮะ โอ้วันนี้วันนี้ผู้จัดการเยอะหน่อยนะคะก็เลยตูลูแบบว่ามีกลิงกลิง มี
กันนะแม่กูแล้ว
เออทำประกรรมรับรู้แล้ว
โอ้ยเท้าทรงเอ้ย
อืม
ตรวจมาสุขตรวจมามีตรวจมาปลาตรวจมาแก้วมาหน่วย
อืม ละสมละสาเด้อเนี่ยตูลูมากราบมาไหว้แล้วตูลูมารายงานตัว ถึง อ่าพระครูประกรรมนะคะ
วานางตะเวน
อืมช่วยปกปักรักษาช่วยฝึกช่วยสอนตูลูเด้อให้ตูลูเก่งเร็วๆอืม นี่เป็นช้างใน
ค่ะ
อืม
ได้เจ็บขาเหรอ
กระโดดรถ
กระโดดลงรถ
<laughs> ดูอะใหญ่กว่าทวดที <laughs> อ่ะ
ดำขึ้นรถ
ไป ตอนนี้ไหว้พระครูประกรรม ตูลูมารายงานตัวกับ ปู่ย่าตายายแล้วนะคะนี่ มีดำขึ้นรถมีดำ ไปขึ้นรถ
บอกว่า ทำไมช้าแท้
ไปเร็วๆขึ้นไป
มาขึ้นรถ
มีดำมานี่มานี่มานี่ มีดำมีดำมาเร็วมาเร็ว ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไม่ได้
ออกมาเร็ว เออขึ้นไป ไปเดี๋ยวเรานำหน้าไปรอ ไปรอตูลูที่ แถวน้ำมูลเลยนะคะรถเออ
จัดด้วย
มาแล้วค่ะหลังจากที่ไหว้ ศาลพระครูประกรรมเสร็จนะคะนี่ ตูลูก็เดินมาค่ะผ่านหมู่บ้านมานะอันนี้อันนี้จะเป็นหมู่บ้านบ้านสำรงนะคะบ้านสำรง หมู่ที่สามตำบลทะม่วงอำเภอสตึกนะคะ
เออตัวลู ตอนนี้ตัวลูมา
ซึ่งศาลพระครูประกรรมของตระกูลขวัญเหล็กก็จะอยู่ที่นี่นะคะ
ตอนนี้ครับตัวลูเริ่มมาแล้ว
อืม เริ่มมาแล้วเดินผ่านรถนะคะ
ก่อนแม่อีแม่
อืม
เมื่อกี้แม่ไลฟ์ได้กี่นาทีอะเฮ้ยแม่ อยากยี่
ก็ดูแบบว่าแม่หยุดไว้อยู่เนาะ
มูเฟอกดนะฮะ อับตูลูมาถึงนู่นแล้ว
ประมาณห้าหกนาทีนี่แหละ มีดำไม่ต้องลงมีดำไม่ต้องลงนั่งนั่งนั่ง ตรงนี้จะผ่านชุมชน รถรา จะเออจะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะคะเช่นเคย รถมาด้านหลังอีกแล้วนะคะ
เรียกตูลูมาแล้ว
รถมาด้านหลังค่ะทุกท่าน้นะ
เย มีดำ อย่าลงไป มีใครไม่เป็นบ่มีดำ
ตูลูก็จะมี เสียวรถเช่นเคยค่ะ ถ้ารถมาด้านหลังก็จะมีแบบ เสียวๆถ้ามาด้านหน้าก็จะ
ถ้ามาด้านหน้าก็ไม่เป็นไร
ก็โอเคนะคะก็โอเคได้ มาเรื่อยๆค่ะมอไซค์ตรงนี้มอไซค์เยอะตรงนี้มอไซค์เยอะ
ถ้าตูลูจะเข้าไปประชุมเขาบอก
อ๋อจะเข้าไปประชุมกับเขาบอกบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะ <laughs> รู้มารายงานตัว
โอ้ยเจ็บ ช้างกินเลย เรียกตัวให้
อืมยายเอากล้วยให้ใช่ไหม
เอ๊ะ
อืม เดี๋ยว เอาไปวะ โอ้ยอ้อยปู่ยังมีอยู่ อ้อยปู่ยังมีอยู่เอาโยนไปนะเอาหนึ่งสอง เอาไปสตาร์ท รถมาแล้วข้างหลังเร็วๆ รถรถ <laughs> ตูลูรู้ว่ามีรถมาด้านหลังนะเอาไปไปทางนู้นเออ เบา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  อืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้คนที่เหนื่อยสุดนะคะก็คือพลอยสอนอ่ะไปไปอีกลูกไปอีก ไปอีกเรื่อยๆ
ไม่ไม่ไปแม่
อืม
ตัวนี้แล้วแม่
ไป
อุ้ยหมีเจ้าหมีแม่
อืม อืม เจอรถหมุนตูลูต้องหมุนดูรถนะคะ ให้ลงไปให้พ้นโค้งว่าอยู่กลางอย่าอยู่กลางวะเนาะโอ้ เอ็งมาจอดอยู่ตรงกลางได้ยังไงเออแอบแอบบ้างสิเนาะ อืม ไม่ใส่
ไปแม่
ชื่ออะไรไม่รู้ควานช้างบ้านพระราช มาแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหเนี่ยค่ะ
อันนี้หมีดำอันนั้นหมาดำ
กว่าจะฝึกฝนกว่าจะเก่งนะคะ กว่าจะแบบว่าเนาะ เป็นช้างที่เก่งแสนรู้นะก็แบบนี้นะทุกท่านต้องใช้เวลาค่ะพัฒนาการ ยังอีกเยอะกับตูลูค่ะกับการ เจอรถเจอผู้คนนะคะ เพราะว่ามาแบบตัวใหญ่เนาะ ไม่ใช่มาแบบตัวเล็กเหมือนเชือกอื่นเขานะคะอ่าไปเรื่อยๆลูก
โอ้ตัวเล็กยังห้าวอยู่
วู้ตัวเล็ก อย่าอย่ามาเฮานะ <laughs> ดูตัวเองด้วยนะน่ะดูตัวเองด้วย <laughs>
นี่แต่
หมีดำอุตส่าห์สงบเสงี่ยมอยู่บนรถอ้าวอ้าวเห่าตูลูด้วย อืม
ยิ้วแต่เจ๋ว
จิ๋วแต่เจ๋ว อ่า มาเรื่อยๆเอออ่ะ ผ่านออกจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือไพรสอนนะทุกท่าน เพราะว่าต้องเหนื่อยและเกร็งมากนะคะ ซึ่งคอตูลูนี่ใหญ่เนาะ คนที่ขี่คือต้องโอ้โหกางขาเนาะ กางขาแล้วก็ต้องบังคับต้องใช้ไหวพริบต้องใช้ความสามารถต้องใช้ความอดทน หลายๆอย่างนะคะ ต้องยกให้เขาเลยช่วงนี้ต้องหมูก็ต้องบริการ คุณครูเยอะๆหน่อย
ไม่
ซื้อเบรนอัดฉีดคุณครูน้อยคุณครูเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไม่มีไม่มีเงิน
ไม่มีเงินตายแล้ว ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ก็ไปทางนี้สิหมูเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ